สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับวิชาการงานอาชีพในระดับชั้นป .1 อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคุณครู Nutt Anucha นะครับ ยังจำกันได้หรือเปล่าเราเจอกันทุกสัปดาห์เลยนะ ใครนะครับที่ยังไม่ส่งงานของคุณครูนะครับในสัปดาห์ก่อนๆนะครับ รบกวนส่งงานคุณครูด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ส่งไม่มีคะแนนด้วยนะ แต่ถ้าใครส่งมาแล้วนะครับ คุณครูก็ลงคะแนนให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะครับ เราจะมาเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เรายังไม่ได้เรียนกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน เราพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปกันเลย ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนั่นเองครับ คุณครูเชื่อนะครับว่าทุกบ้านทุกหลังนะครับ นักเรียนทุกคนเลยอาจจะมีโต๊ะเขียนหนังสืออยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ หรือว่าใครไม่มีใครที่ชอบเขาเรียกว่านอนเขียนกับพื้นเนี่ยคุณครูก็ชอบนอนเขียนกับพื้นนะครับ มันจะแบบเขียนสะดวกถูกต้องไหมครับ หรือว่าใครนะครับที่มีโต๊ะเก้าอี้ที่เหมาะกับการเขียนหนังสือ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนั่นเองครับ เริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้บ้านใครนะครับมีโต๊ะหนังสือนะครับ โต๊ะเขียนหนังสือ ตั้งโต๊ะเขาเรียกว่าตั้งโต๊ะเตี้ยๆนะครับ ไว้บนมุมห้องนะครับ เขาเรียกว่าไว้บนมุมห้องที่สะดวกต่อเรานี่เองครับ เราจะวางไว้ที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเรานั่นเองครับ ต่อมานะครับ ถ้าบ้านนะครับที่มีพื้นที่กว้างนะครับ ควรตั้งโต๊ะหรือเก้าอี้นะครับ ไว้ที่มุมเขาเรียกว่าที่ที่มีมุมแสงสว่างโดยส่องเข้าทางซ้ายมือนะครับ ทำไมถึงต้องเข้าทางซ้ายมือนะครับ เพราะว่าจะทำให้เรานะครับ อ่านหนังสือได้สะดวกมากยิ่งเพราะนะครับ เพราะว่าเวลาเราเขียนอย่างเงี้ย บางคนถนัดขวาใช่ไหมครับ ถนัดมือขวาอะไรอย่างเงี้ย แสงก็จะเข้าทางซ้ายมือ แต่ถ้าใครนะครับถนัดทางซ้ายนะครับถนัดเขียนมือซ้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้แสงเข้าทางขวามือ แต่ข้อระวังนะครับ อย่าให้แสงเข้าด้านหน้านะครับ ก็คือมันจะทำให้เสียเขาเรียกว่า แสงเนี่ยกระทบกับสายตาเรามากจนเกินไปนะครับทำให้ดวงตาของเราเสียเองนะครับ นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราควรมีโคมไฟเล็กๆนะครับ ตั้งไว้ที่โต๊ะนะครับ เพื่อให้มีความเขาเรียกว่าแสงสว่างนะครับ เพียงพอสำหรับการอ่านหนังสือ หรือว่าเขียนหนังสือในเวลาตอนกลางคืนนะครับ กลางคืนพวกเรานะครับเป็นเด็กอยู่นะครับ เราอาจจะยังไม่นอนดึกขนาดนั้น อาจจะประมาณทุ่มสองทุ่มนี่ก็พอได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ คุณครูนะครับก็มาพูดถึงการจัดโต๊ะเขียนหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือให้กับพวกเรานะครับบ้านใครนะครับแล้วแต่ความสะดวกเลยบ้านใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ บางคนอาจจะมีโต๊ะญี่ปุ่นใช่ไหมครับอาจจะมีโต๊ะเล็กๆนั่งพื้นอาจจะมีโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นชุดในการ เขาเรียกว่าโต๊ะอ่านหนังสือโดยครบชุดหรือว่าบ้านของใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถแล้วแต่ความสะดวกของพวกเราเลยนะครับโอเคครับวันนี้เรามาพูดถึงกันเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วก็ไปรับงานกับคุณครูใน และกรุ๊ปไลน์ได้เลยครับในวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ